จีนนั้นออกมาประกาศจะตอบโต้หากได้รับผลกระทบจากข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับเวียดนามรวมถึงประเทศใดก็ตามที่ทำข้อตกลงการค้าโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของจีนนะครับเรื่องราวดังกล่าวหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐประกาศถึงการบรรลุข้อตกลงทางการค้าระหว่างสหรัฐกับเวียดนามด้วยเงื่อนไขคือเวียดนามจะจ่ายภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับสหรัฐสำหรับสินค้าทั้งหมดที่ส่งไปสหรัฐและภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขนส่งสินค้าทางเรือซึ่งสหรัฐพยายามที่จะทำให้แน่ใจว่ามีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นต่อการขนส่งสินค้าของจีนทำให้จีนนั้นต้องออกมาส่งคำเตือนประเทศต่างๆอย่าได้ทำข้อตกลงใดๆขึ้นมาที่ส่งผลกระทบต่อจีน เหอย่งเฉียนโฆษกกระทรวงการพาณิชย์ของจีนนั้นได้แถลงข่าวนะครับว่าการที่สหรัฐกำหนดภาษีตอบโต้กับพันธมิตรทางการค้าถือเป็นการกลั่นแกล้งแบบฝ่ายเดียวซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่จีนต่อต้านมาโดยตลอดอย่างไรก็ตามจีนสนับสนุนที่ได้เห็นทุกฝ่ายแก้ไขความแตกต่างทางเศรษฐกิจและการค้ากับสหรัฐผ่านการปรึกษาหารืออย่างเท่าเทียมกันแต่เราขอคัดค้านอย่างหนักแน่นต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่บรรลุข้อตกลงโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของจีนซึ่งหากเกิดสถานการณ์เช่นนี้ขึ้นจีนก็จะตอบโต้อย่างเด็ดขาดและปกป้องสิทธิ์รวมถึงผลประโยชน์อันชอบธรรมของตนด้านเหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ได้ออกมาแถลงนะครับบอกว่าจีนสนับสนุนให้ทุกฝ่ายควรแก้ไขข้อขัดแย้งทางเศรษฐกิจและการค้าผ่านการสนทนาและการปรึกษาหารืออย่างเท่าเทียมกันขณะเดียวกันนั้นการเจรจาและข้อตกลงที่เกี่ยวข้องก็ไม่ควรมีเป้าหมายหรือก่อเกิดอันตรายต่อผลประโยชน์ของบุคคลที่สามนะครับทั้งนี้ความคิดเห็นดังกล่าวถือเป็นการย้ำถึงแนวทางของจีนนับตั้งแต่สหรัฐเริ่มดำเนินการจัดเก็บข้อตกลงหลายฉบับกับพันธมิตรทางการค้าทั่วโลกในขณะที่ผู้ให้ข้อมูลเชิงลึกและข้อมูลทางเศรษฐกิจที่เป็นอิสระก็ให้ความเห็นนะครับว่าจากมุมมองระดับโลกประเด็นที่น่าสนใจที่สุดอาจเป็นข้อตกลงที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับจีนเป็นส่วนใหญ่เงื่อนไขการขนถ่ายสินค้าจะถูกมองว่าเป็นการยั่วยุ กับจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีการรวมเงื่อนไขที่คล้ายคลึงกันนี้ไว้ในข้อตกลงอื่นๆอีกด้วยครับ
ไปดูร่างกฎหมายลดหย่อนภาษีแล้วก็การใช้จ่ายครั้งใหญ่ของสหรัฐกันบ้างนะคะ ตอนนี้ได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมก็ส่งให้ทรัมป์ลงนามนะคะ เพื่อประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไปนะคะ ในร่างกฎหมายนี้กฎหมายลดหย่อนภาษีของทรัมป์เรียกขานกันว่าร่างกฎหมายใหญ่ที่สวยงาม One Big Beautiful Bill นะคะ ได้ผ่านด่านสุดท้ายของสภาสหรัฐแล้ว ซึ่งก่อนที่จะผ่านไปได้ค่ะร่างกฎหมายดังกล่าวนี้ต้องเผชิญกับการโจมตีจากสมาชิกของพรรคเดโมแครตนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮาคิมเจฟฟรีย์ค่ะ ที่เขาเองนะคะได้พูดยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเลยค่ะ เจฟฟรีส์เองได้กล่าวไป แปด ชั่วโมง สี่สิบหก นาที เริ่มพูดในเวลา สี่นาฬิกาห้าสิบสาม นาที จบเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบแปด นาทีนะคะอย่างไรก็ดีค่ะ ร่างกฎหมายดังกล่าวนี้ผ่านไปด้วยคะแนนโหวต สองร้อยสิบแปด ต่อ สองร้อยสิบสี่ ค่ะ ไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะได้บอกถึงข้อสำคัญของร่างกฎหมายนี้ว่านี่คือการลดหย่อนภาษีครั้งใหญ่สำหรับคนอเมริกันที่ทำงานหนักเป็นการออมครั้งประวัติศาสตร์เพื่อยุติการใช้จ่ายที่ไม่รอบคอบเรามีอำนาจเหนือตลาดพลังงานเพื่อขับเคลื่อนอนาคตของเราแล้วก็จะมีพรมแดนที่ปลอดภัยด้วยปกป้องครอบครัวชาวอเมริกันมีกองทัพที่แข็งแกร่งเพื่อฟื้นฟูสันติภาพผ่านความแข็งแกร่งไปอีกนะคะทั้งนี้ทรัมป์เองจะลงนามร่างกฎหมายดังกล่าวนี้เป็นกฎหมายวันศุกร์ที่สี่กรกฎาคมนี้ค่ะแล้วก็เป็นวันชาติของสหรัฐด้วยนะคะแพ็กเกจนี้ค่ะถือว่าเป็นไปตามคำมั่นสัญญาในการหาเสียงของทรัมป์หลายประการนะคะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มการใช้จ่ายด้านการทหารการจัดหาเงินทุนให้กับโครงการขับไล่ผู้อพยพจำนวนมากนอกจากนี้ค่ะยังมีการตัดโปรแกรมด้านสุขภาพเรื่องของความปลอดภัยด้านอาหารไปรวมไปถึงลดการใช้จ่ายแรงจูงใจด้านพลังงานสีเขียวหลายสิบรายการลงไปอีกด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะในส่วนของพรรคเดโมแครตค่ะแม้ว่าเจฟฟรีย์เองจะสามารถสร้างสถิติใหม่ในการพูดในสภาผู้แทนราษฎรได้แต่ก็ไม่เพียงพอที่เขาเองจะไปขัดขวางร่างกฎหมายนี้นะคะดูเหมือนว่าสิ่งที่พรรคหวังไว้ก็คือเรื่องของอนาคต เรื่องของเดโมแครตที่หวังว่าการคัดค้านร่างกฎหมายดังกล่าวของประชาชนจะช่วยให้พวกเขาพลิกกลับมามีชัยชนะในสภาได้ค่ะในการเลือกตั้งกลางเทอมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ชี้ให้เห็นถึงข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่าร่างกฎหมายดังกล่าวมันแสดงถึงการกระจายความมั่งคั่งใหม่ครั้งใหญ่จากคนอเมริกันที่ยากจนที่สุดไปสู่คนรวยที่สุดนั่นเองค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องราวข่าวสารระหว่างไทยกับจีนกันบ้าง อันฮุยครับเรือขับเคลื่อนด้วยพลังงานแอมโมเนียบริสุทธิ์ลำแรกของโลกออกแล่นเที่ยวปฐมฤกษ์นะครับสำเร็จในเมืองเหอเฟยมณฑลอันฮุยทางตะวันออกของจีนซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของการเดินเรือที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแอมโมเนียถือเป็นวัตถุดิบหลักในอุตสาหกรรมเคมีที่มีความหนาแน่นของพลังงานสูงและไม่มีคาร์บอนเมื่อเผาไหม้หมดแล้วแอมโมเนียจะปล่อยเฉพาะน้ำและไนโตรเจนซึ่งถือเป็นเชื้อเพลิงที่มีศักยภาพสูงสำหรับการลดคาร์บอนในการเดินเรือ บริษัทขนส่งหลายแห่งในประเทศต่างๆเช่นญี่ปุ่นและนอร์เวย์ลงทุนพัฒนาเรือที่ใช้พลังงานแอมโมเนียในช่วงไม่กี่ปีมานี้รายงานของทบวงการพลังงานระหว่างประเทศหรือว่า ไอ อี เอ เผยแพร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประมาณการว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม แอมโมเนียกลายเป็นพลังงานที่เป็นที่ต้องการของโลกคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สี่สิบห้า เพื่อทำให้การเดินเรือปลอดมลพิษอย่างไรก็ตามการใช้เชื้อเพลิงแอมโมเนียยังมีความท้าทายหลายด้านเช่นปัญหาด้านการจุดติดไฟและก็การเผาไหม้ที่ไม่เสถียรเรืออันฮุยพัฒนาโดยสถาบันพลังงานสังกัดศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาติรอบด้านเหอเฟยและเซินเจิ้นไฮหวีนิวเอเนจีจำกัดนะครับการล่องเรือครั้งแรกนี้สามารถเผาไหม้เชื้อเพลิงแอมโมเนียบริสุทธิ์อย่างเสถียรปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เกือบเป็นศูนย์และควบคุมไนโตรเจน ไนโตรเจนออกไซด์อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งยืนยันถึงศักยภาพของเชื้อเพลิงแอมโมเนียไฮโดรเจนสำหรับนำไปใช้อย่างแพร่หลายในการขนส่งทางทะเลและทางบก หวังวินลี่เลขาธิการสมาคมสถาปัตยกรรมทางเรือและวิศวกรทางทะเลของจีนก็บอกว่าเรือลำนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างระบบพลังงานสะอาดและคาร์บอนต่ำสำหรับการขนส่งทางน้ำซึ่งหากเครื่องยนต์แอมโมเนียบริสุทธิ์สามารถผลิตพลังงานได้ถึงระดับเมกะวัตต์การใช้งานของเครื่องยนต์เหล่านี้จะขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
ก็ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแอมโมเนียบริสุทธิ์เลยนะคะ
ครับ
ไปต่อกันที่หุ่นยนต์ของจีนค่ะ เปิดตัวหุ่นยนต์ที่ใช้กำจัดวัชพืช แต่ใช้ด้วยเลเซอร์อัจฉริยะค่ะ หุ่นยนต์ตัวนี้เรียกว่า เอส จี Laser Weeder ค่ะ ซึ่งบริษัทหัวกงเทคโนโลยีอินดัสทรีจำกัดนะคะ หนึ่งในผู้พัฒนาจัดงานเปิดตัวในเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยของจีนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะและนี่คือหุ่นยนต์กำจัดวัชพืชด้วยเลเซอร์รุ่นแรกของจีนนะคะ สยงเปี้ยนค่ะหัวหน้าฝ่ายอัลกอริทึมปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ประจำสถาบันวิจัยของบริษัทได้เปิดเผยค่ะว่า หุ่นยนต์นี้จะใช้เป็นโมเดลข้อมูลที่ครอบคลุม ทั้งพืชผล ทั้งวัชพืชหลายพันชนิดเลยค่ะ รวมไปถึงระบบการมองเห็นที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ อีกด้วยจะทำให้การปรับความเข้มของแสงเลเซอร์ เพื่อกำจัดวัชพืชได้โดยไม่เป็นอันตรายต่อผลผลิตค่ะ และอาจจะใช้ทดแทนสารเคมี ซึ่งเป็นตัวการทำลายดิน ซึ่งเป็นอันตรายต่อมนุษย์อีกด้วยค่ะ
ครับก็คือใช้เครื่องนี้นะฮะก็สามารถที่จะมันจะแยกออกว่าอันไหนเป็นวัชพืช
ใช่
อันไหนเป็นพืชนะฮะ
ที่กำลังปลูกอยู่นะคะ
ที่กำลังปลูกอยู่แล้วมันก็จะกำจัดวัชพืชด้วยแสงเลเซอร์ก็เป็นวิวัฒนาการของจีนเขานะครับคุณผู้ชมครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ